ความสำเร็จใดใดในโลกนี้ ไม่เคยมีพ่อค้าแบกมาขาย ต้องมุ่งมั่นหมั่นศึกษาทั้งหญิงชาย เพื่อความสุขความสบายเมื่อปลายทาง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับ ทุกท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าหากพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือว่าเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ และที่สำคัญในเมืองปากน้ำโพนั้น ก็ยังเป็นเมืองแห่งพญามังกร และยังมีทั้งหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น และก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือเป็น ID Line ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง LINE หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็จะเป็น มีดเทพศาสตราของครูบาอาจารย์นะครับ ต้องบอกว่า เป็นส่วนหนึ่งนะเป็นส่วนหนึ่งนะครับนะโดยเฉพาะที่ท่านเห็นอยู่ในหน้ากล้องขณะนี้นะครับ ก็จะเป็น มีดสลิกานะครับนะ ด้ามจิ๋วนะเป็นมีดสลิกาด้ามงาฝักงานะจิ๋วนะครับนะเป็นทั้งด้ามจำปีแล้วก็จะเป็นด้ามตัดนะ พูดถึงมีดสลิกานั้นก็เป็นมีดที่ หาได้ยากนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ ซึ่ง ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนั้นเรียกว่าจะพบเจอกันได้ยากเลยทีเดียวนะครับนะวันนี้ก็จะได้นำเอา สลิกาด้ามตัดนะครับเป็นด้ามนี้นะมาให้ท่านได้ชมนะครับมาเปิดให้ชมว่าง่ายๆนะครับนะ <coughs> หลักการเข้ามาเยี่ยมชมนะครับก็จะมีด้วยกันอยู่เขาเรียกว่า 3 หลักใหญ่ๆนะครับนะ หนึ่งก็คือเราจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของความเก่านะ สองนั้นจะต้องมาพิจารณาในเรื่องของความเป็นธรรมชาตินะครับนะและ3ก็จะ มาดูถึงหลักความเป็นจริงนะ เพราะนั้นนะครับก็ เรียกว่า3หลักใหญ่ๆนี้ก็ เป็นหลักที่สำคัญในการเข้าไป ศึกษานะครับนะหากใครต้องการที่จะเช่าหาบูชานะ อาจจะต้องมาพิจารณา3หลักใหญ่ๆก็คือ ให้เจอให้เห็นว่ากันง่ายนะครับนะ การดูก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับนะคนที่ มือใหม่ๆก็สามารถที่จะ ใช้หลัก3หลักนี้ก็เข้ามาพิจารณาได้ว่ากันง่ายนะครับเพราะว่าแต่ละคนนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่า มีหลักในการดูหรือว่ามีเซนส์ในการดูอยู่แล้วมีจริตใน ที่ดีอยู่แล้วนะ เอาล่ะนะครับวันนี้ก็จะทำวิดีโอนี้นะครับนะประมาณสัก10กว่านาทีนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับก็ อาจจะหยิบให้ท่าน ชมเลยนะครับนะเป็นสาริกาด้ามตัดนะครับสาริกาด้ามตัดเล่มนี้แหละนะ เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะครับก็จะหยิบตรงนี้ขึ้นมานะ นี่นะครับนะ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆก่อนนะครับนะ ให้ดูเต็มๆก่อนนี่เป็นสาริกาที่ พบเจอกันได้ยากนะครับนะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับนะวัดหนองโพนะ ที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นมีดยุคกลางนะครับนะเป็นมีดยุคกลางเดี๋ยวขออนุญาตจะ ขยายนะครับหรือว่าซูมนะ ให้ท่านได้เห็นรายละเอียดต่างๆนะครับนะ เมื่อเราดูภายนอกเราก็ต้องมาดูในเรื่องของแหมรัดต่างๆนะ นี่นะครับนะเป็นมีดด้ามงาฝักงานะ สาริกาด้ามตัดนะครับสาริกาด้ามตัดนี่นะ ก็มาดูกันให้จะๆนะครับนะเป็น นี่นะ เป็นแหมนะครับนะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับมีดสองกษัตริย์ก็หมายความว่ามีนาคกับมีเงินนะ และที่สำคัญนั้นเป็นแหม79นะครับนะ แหม79ดูยังไงนะครับดูตรงไหนนะครับเส้นลวดที่รัดนะจะเป็นแหมรัดกันก็ดีนะ ด้านล่างจะเป็นเส้นลวด7เส้นแล้วก็ตรงข้างบนขึ้นมานั้นจะเป็น9เส้นนะครับนะเส้นที่8เป็นเม็ดไข่ปลานะ นี่นะครับก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ชมนะครับนะ ให้เห็นจะๆนี่นะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับจะนี่นะ อันนี้จะเป็นแหมนะครับนะ แหมที่รัดนี่จะเป็นเงินนะ เป็นเงินเป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะครับนะมีดยุคกลางจะถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. 2400นะครับ470เป็นต้นมานะจนถึงปีพ.ศ. 2480นะ นี่นะครับก็ เป็นมีดยุคกลางนะ ถ้านับเป็นอายุก็อยู่ประมาณ90กว่าปีนะ นะครับนะ นี่ครับก็เป็นมีดยุคกลางของหลวงพ่อเดิมนะ นะครับนี่ครับเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะก็อย่าลืมมีดสองกษัตริย์นั้นก็จะมี นาคกับมีเงินนะ นี่นะครับแม้รัฐยังถือว่าสมบูรณ์ทุกส่วนนะครับเอาล่ะพอเราดูในส่วนของภายนอกไปแล้วนะ ก็อยากจะให้ท่านไปดูในส่วนของภายในนะครับนะซูมให้สุดเลยนะครับนะ นี่นะก็เป็น ถือว่าเป็นมีดที่ หากันได้ยากต้องบอกอย่างนั้นนะครับนะ นี่ครับนะ เป็นลายเสมาใบโพเต็มใบนะครับนะศิลปะนะ ช่างที่ตีขึ้นมาที่สร้างขึ้นมานะครับมีเรื่องนี้เป็นศิลปะเป็นงานของช่างสอนนะ พูดถึงช่างสอนก็เป็นถือว่าเป็นช่างอีกหนึ่งท่านนะครับที่ นอกจากมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีนะที่ยิ่งกว่านั้นก็คือเป็นช่างที่ หลวงพ่อนะครับนะหลวงพ่อเดิมนั้นท่าน ได้คัดเลือกนะครับท่านได้คัดเลือกเอาไว้นะ เป็นช่างที่อย่างที่ได้เรียนไปนะครับนอกจากมีฝีไม้ลายมือค่อนข้างดีที่ยิ่งกว่านั้นก็คือในเรื่องของความซื่อตรงซื่อสัตย์นะ ต่อทางวัดหนองโพนะ เสมาใบโพเต็มใบนะครับนะลักษณะอย่างนี้ ไม่ค่อยได้เจอกันบ่อยนักนะ ตรงฐานใบโพก็จะมี3จุดนะครับนะ ก็ ที่สำคัญนั้นจะมีความปราณีตในการ ตอกลายนะครับในการเซาะร่องอะไรต่างๆพวกนี้นะ ตรงร่องเลือดก็จะบ่งบอกการเซาะการตอกด้วยมือนะ นี่นะครับก็เอามาให้เห็นนะครับผมพยายามจะวางนิ่งๆนะครับวางนิ่งๆให้ท่านได้ ชมให้ท่านได้ดูนะ นี่นะครับนะ ที่สำคัญมีดด้ามตัดนะครับนะ สาริกาด้ามตัดนี่ก็จะเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับนะเพราะว่าด้ามตัดนี่นะ เรียกว่าสร้างมาน้อยนะครับส่วนใหญ่เราจะได้เจอกันในเรื่องของด้ามจำปีนะ นะครับนะแต่ด้ามตัดนี้เรียกว่า เป็นมีดที่หาได้ยากจริงๆนะครับนะก็มาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะ หากท่านไหนนะครับนะอยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับนะ ก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ ในทุกคำถามครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ ยกเว้นเพียงคำถามเดียวและคำตอบเดียวนะครับที่ขออนุญาตเอาไว้ก็จะไม่ตอบให้ท่านนั้นก็คือในเรื่องของเกแท้นะ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามนะครับแล้วก็เป็นคำตอบฟังดูผิวเผินดูเหมือนว่าจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับนะที่ยิ่งกว่านั้นมันเป็นคำถามและเป็นคำตอบที่ ไปทำลายความรู้สึกของคนนะ และคนที่ถูกทำลายคนแรกก็จะเป็นผู้ที่ถามเข้ามานะครับนะก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ ที่ถามเข้ามานั้นนะครับก็ ปักธงปักหลักไว้เพียงคำตอบเดียวจริงๆนะ ก็หมายความว่ามีดผมจะต้องแท้เท่านั้นมีดผมจะต้องทันหลวงพ่อเดิมเท่านั้นนะ ถ้าหากว่าไปตอบคำอื่นนะครับนะก็จะไปเป็นปัญหาจะไปเป็นประเด็นนะ ก็อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเรียนนะครับสำหรับท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะ ก็หากท่านไหนนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเนี่ยผมแนะนำนะครับนะ ให้ท่านโทรเข้ามานะ โทรเข้ามาพูดคุยโทรเข้ามาสนทนานะครับนะ มี อะไรที่จะมาแลกเปลี่ยนกันนะ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับนะก็อยากให้ถามตรงนั้นนะ พูดง่ายคือติดตรงไหนให้ถามตรงนั้นนะครับนะ เข้ามาสนทนากันจะดีกว่านะ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะเป็นเบอร์เดียวนะ Nakarin มีดหมอก็ยินดีนะครับนะด้วยความยินดีนะ หรือหากท่านไหนอยากจะดูมีดนะครับเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะ ท่านก็สามารถที่จะ แคปหน้าจอเข้ามานะครับนะยกตัวอย่างถ้าอยากจะดูมีดเล่มนี้นะครับนะ ก็ผมมีภาพถ่ายเต็มด้ามเต็มฝักเต็มใบนะเป็นภาพนิ่งนะครับนะ ก็ ถ่ายให้ท่านได้ชมนะ ก็อยากจะนะครับนะก็สามารถที่จะ โทรเข้ามาได้นะครับนะเป็นภาพถ่ายเต็มๆนะ เพียงแต่แอดไลน์ผมเข้ามานะครับนะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนะท่านก็พิมพ์คำว่า BIGONE ตามด้วยหมายเลข99 Big 199 นะเพียงแค่นี้เองนะก็ สามารถที่จะเข้ามา เขาเรียกว่า ชมภาพนะครับนะ ที่ผมถ่ายเอาไว้ทุกเล่มนะครับมีดทุกเล่มที่ผมได้ลงวิดีโอนั้นจะมีภาพนิ่งอยู่นะ ก็เรียนทุกท่านเอาไว้แบบนี้นะครับนะ ใบเสมาใบโพนะครับนะตามร่องก็จะเต็มไปด้วยเรื่องของคราบไคลนะครับความเก่าที่สำคัญนั้นความเป็นธรรมชาตินะ เก่าแบบไหนแบบธรรมชาติหรือเปล่านะครับนะอย่างนี้นะ ก็ให้เข้ามานะครับนะ ค่อยๆศึกษาค่อยๆเยี่ยมชมกันนะ เพียงแต่ว่าติดตรงไหนนะครับนะ อยากจะสอบถามนะครับนะเกี่ยวกับมีดเล่มนี้นะครับก็โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 ได้ นะเบอร์ 0863291496 นะครับนะ ในทุกคำถามนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะ อันนี้ในส่วนของภายในของฝักนะครับนะก็อยากจะให้ท่านได้ชมด้วยนะครับนะไหนๆก็ชมกันแล้วก็อยากจะ ให้ท่านชมทั้งภายนอกและภายในนะ ที่ท่านเห็นข้างนอกนั้นก็ว่าเก่าอยู่นะครับแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะ นี่อันนี้ก็พยายามจะให้ดูทุกซอกทุกมุมนะครับนะ ก็นี่แหละครับมาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะที่มาดูในส่วนของกันนะครับก่อนจบนะก็กันนี่ถือว่านะครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะเรียกว่า สำคัญมากๆนะครับต้องเรียกว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยทีเดียวนะครับก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ได้ รวบรวมมวลสารนะครับแล้วก็ได้บรรจุลงไปในแกนกลางของกันนะครับนะ นี่นะครับเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีหรือว่าจะเป็นในเรื่องของผงต่างๆนะครับก็ดีเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะครับนะ นี่นะก็ที่ท่านเห็นอยู่นะ นะครับนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะ ก็มาให้ท่านได้รับชมนะครับนะส่วนงาก็ด้ามนะครับก็เป็นงาดิบๆงาแท้ๆนะครับนะไม่เสริมเติมแต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะ ผมต้องการรักษาความเดิมๆเอาไว้นะครับนะ ก็คือที่สำคัญมีดทุกเล่มนะก็ล้วนแต่ว่าได้ผ่านการคัดเลือกนะครับได้ผ่านการคัดกรองนะ มาจากประสบการณ์ตรงของผมมาเป็นอย่างดีแล้วล่ะนะครับส่วนท่านจะเห็นเป็นแบบไหนอย่างไรนั้น มันก็อยู่ที่มุมมองของท่านนะครับแต่ละท่านนะครับนะ คงจะยากล่ะที่จะต้องไปบังคับให้ทุกคนนั้นเห็นเหมือนกันคิดเหมือนกันทำเหมือนกันนะมันก็จะยากนะครับนะคงเป็นไปไม่ได้นะครับนะ ก็จึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนอีกคนที่เขามีสายตาแหลมคมนะ ไม่ว่าจะมองมุมไหนตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเต็มไปด้วยดวงดาวแพรวๆนะอันนี้เขาเรียกในการมองนะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมก็ ใช้เวลามานะครับนะ ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ก็13กับ59วินาทีนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะ หากท่านชมแล้วนะครับนะเมื่อท่าน เห็นว่าดีนะครับหรือว่ามีประโยชน์นะครับนะหรือหากท่านไหนนะครับนะ ที่ชมแล้วนะครับติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็ อย่าเก็บข้อสงสัยอย่าเก็บปัญหาเอาไว้นะครับนะติดตรงไหนให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้นนะ ก็ให้ท่านโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0863291496 เบอร์ 0863291496 นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้น Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin ก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ